ลูกสาวทั้งสองคนของน้ำรพีภัทรค่ะ ลูกสาวทั้งสองคนจะหน้าตาดีขนาดไหนมาติดตามกันค่ะ อุ้มลูกคนที่ 3 อวดเหมือนลูกครึ่ง เปิดหน้าลูกสาวทั้งสองคนของน้ำรพีภัทรหน้าตาดีมากๆเลย กลายเป็นคุณพ่อลูกสามแล้วค่ะสำหรับนักแสดงหนุ่มน้ำรพีภัทรที่ล่าสุดภรรยาสาวอย่างมินตราเพิ่งให้กำเนิดลูกสาวตัวน้อยๆอย่างอาโป เด็กหญิงเอวาลินค่ะ และที่แปลว่างานนี้เนี่ยพี่น้องในวงการบันเทิงแห่เข้ามาร่วมแสดงความยินดีกันมากมายกันเลยทีเดียว ล่าสุดนี้หนุ่มน้ำเองเนี่ยขออวดสักหน่อยละค่ะสำหรับลูกๆทั้งสองคน ที่ได้เห็นกันต้องบอกเลยนะคะว่าหน้าตาเนี่ยอย่างกับลูกครึ่งเลยละค่ะหน้าตาดีกันเชียว จะเป็นยังไงสำหรับความน่ารักของสาวๆลองมาติดตามชมกันค่ะ